มชายก็คือคนขับรถในวันนั้น การเดินทางกลับบ้านหลังจากการประชุมกับเกษตรกรจึงเหมือนเป็นการพักผ่อนสำหรับเสี่ยหวด ทว่าเสียงปืนที่ดังสนั่นในวินาทีนั้นทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ปัง เสียงปืนกระหน่ำยิงจากข้างทาง รถถูกกระหน่ำยิงจากกลุ่มคนร้ายที่ดักซุ่มอยู่ในพุ่มไม้ริมทาง สมชายพยายามหมุนพวงมาลัยแต่ก็ไม่ทันการ กระสุนทะลุเข้ามายังห้องโดยสารในทันที เสี่ยหวดและลูกน้องเสียชีวิตทันทีจากคมกระสุนปืนที่มีหลายขนาด คนร้ายมีจำนวนหลายคนทำให้การลอบสังหารครั้งนี้รวดเร็วและรุนแรงเป็นอย่างยิ่ง เช้าวันรุ่งขึ้น ณ สถานที่เกิดเหตุ พันตำรวจตรีสมภพ นายตำรวจฝีมือดีจากกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง